โอเคครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องของกฎข้อที่ หนึ่งไปแล้วนะครับลำดับต่อไปก็แน่นอนนะเราก็จะมา ดู กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับ กฎข้อที่สอง บอกว่า เมื่อเรา นิยามกรอบเฉื่อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าวัตถุเป็นวัตถุโดดเดี่ยวนะ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือ หยุดนิ่งนะครับในกรอบเฉื่อยซึ่งความหมายก็คือความเร่งเป็นศูนย์นะครับทีนี้ถ้าวัตถุไม่ใช่วัตถุกรอบเอ่อไม่ใช่วัตถุโดดเดี่ยวนะแต่ก็ยังอยู่ในกรอบเฉื่อยนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อวัตถุ อยู่ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวและมีวัตถุอื่นอยู่รอบๆเนี่ยนะครับมันจะเกิด สิ่งที่เราเรียกว่า อันตรกิริยา นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า interaction นะครับ เดี๋ยวหัวข้อไปก่อน นะเกิดอันตรกิริยาหรือ interaction กับ สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุอาจจะไม่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือไม่หยุดนิ่งแล้วก็คือมีความเร่งเกิดขึ้น นะครับ ในทางกลศาสตร์เราจะเรียกอันตรกิริยาอันนี้เนี่ยนะครับว่า แรง หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า force นะครับ ซึ่ง เมื่อเกิดอันตรกิริยาหรือเกิดแรงกระทำกับวัตถุแล้วเนี่ย กฎข้อที่สองบอกว่า วัตถุจะมีความเร่ง นะครับวัตถุจะมีความเร่ง แต่ ความเร่งที่เกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณอีกอันหนึ่ง ของวัตถุด้วยก็คือ ปริมาณที่เราเรียกว่ามวล นะครับ เราพบว่าถ้าเกิดอันตรกิริยาเท่ากันนะครับหรือว่าเกิดแรงเท่ากันเนี่ย โอเคเราอาจจะยังไม่รู้ว่าแรงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราทำให้เกิดแรงกระทำเท่ากันเช่นกระบวนการในการเกิดเท่ากันนะครับ ตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างที่มักจะยกขึ้นมาก็คือว่า สมมติว่าเรามี วัตถุ นะครับ ก้อนหนึ่ง ผูกอยู่กับรอก แล้วก็ถ่วงด้วยลูกตุ้ม นะครับ ซึ่งเรารู้ว่าลูกตุ้มเนี่ย จะถูกแรงดึงดูด นะครับ ดึงลง ซึ่งแรงดึงดูดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับมวลของลูกตุ้มลูกนี้ นะครับ ทีนี้ เราสามารถทดลองได้ว่าถ้าเราใช้ลูกตุ้มลูกเดิมรอกอันเดิมเชือกเหมือนเดิมแต่ว่าถ้ามีมวลหนึ่งก้อน นะครับ เกิดแรงเกิดความเร่ง เอ หนึ่ง ถ้าเพิ่มมวลไปเป็นสองก้อนโดยให้มวลก้อนที่สองเนี่ยกับก้อนที่หนึ่งเหมือนกันทุกประการนะครับมีมวลเท่ากัน มันจะเกิดความเร่งเป็น เอ สอง นะครับโดยที่ลูกตุ้มลูกเดิมรอกเท่าเดิมเชือกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันตรกิริยา ที่เกิดขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมหรือว่าแรงเท่าเดิม แต่เราจะพบว่าเมื่อเราเพิ่มมวลขึ้นไปเนี่ยนะครับความเร่งมันจะลดลงโดยที่ความเร่งเนี่ย จะแปรผกผัน กับมวล นะครับยิ่งมวลเยอะความเร่งจะยิ่งน้อย ใช่ไหมครับในขณะที่แรงเท่าเดิม นะครับในขณะที่แรงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าเราออกแรงกระทำกับวัตถุ เท่าเดิม นะครับ ความเร่งที่เกิดขึ้น จะแปรผกผันกับมวล เห็นไหมครับความเร่งที่เกิดขึ้นจะแปรผกผันกับมวลถ้าเราออกแรงเท่าเดิมนะความเร่งที่เกิดขึ้นจะแปรผกผันกับมวลหรือเราอาจจะบอกได้ว่า ผลคูณระหว่างมวลกับความเร่งเนี่ย มันมีค่าคงตัวค่าหนึ่ง นะเราเรียกอาจจะเรียกว่ามันเป็น ค่าคงตัวของการแปรผัน นะครับ ซึ่ง เราอาจจะเรียกชื่อค่าคงตัวนี้ว่า F นะครับ ความหมายของสมการนี้ก็คือเราบอกว่าถ้าแรงใช้แรงกระทำเท่ากัน ความเร่งจะแปรผกผันกับมวล แล้วเราพบว่าถ้าเอามวลคูณกับความเร่งจะได้ค่าคงตัวค่าหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้เขียนเป็น ค่าคงตัวก่อนแล้วกันนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าในกระบวนการที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้เนี่ยเราใช้แรง คงตัว เหมือนกัน นะเราใช้แรงคงตัวในการทำให้วัตถุเคลื่อนที่ โดยที่เราเปลี่ยนมวลแล้วก็ดูว่าความเร่งเปลี่ยนไปยังไงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เราบอกว่าความมวลกับคูณกับความเร่งเนี่ย มีค่าคงตัว แรงที่ใช้ก็เป็นค่าคงตัวเพราะฉะนั้นกฎข้อที่สองจึงบอกเราว่าเราอาจจะใช้ผลคูณของมวลกับความเร่งเนี่ยเป็นตัวแทนของแรงเพราะว่ามันมีค่าคงตัวใช่ไหมครับคืออย่างที่บอกตอนนี้เราไม่ดูเรายังไม่ได้นิยามขนาดว่าแรงจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าในกรณีนี้อันตรกิริยามันเท่าเดิมแน่ๆ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าอันตรกิริยาเท่าเดิมแน่ๆแล้วเราก็รู้ว่าผลคูณ เอ็ม เอ เนี่ยมันเป็นค่าคงตัวค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ไอ้ผลคูณ เอ็ม เอ ตัวนี้เป็นตัวแทนของอันตรกิริยาที่มากระทำกับวัตถุ ก้อนนี้ มันก็เลยทำให้กฎข้อที่สองของนิวตันเนี่ยนะครับเขียนอยู่ในรูปที่เรารู้จักกันดีก็คือ แรงที่กระทำกับวัตถุนิยามว่าให้มีค่าเท่ากับมวล คูณกับความเร่ง ของวัตถุ ถ้าเขียนในรูปของเวกเตอร์ ก็คือ เขียนในรูปของ F มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมการที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุด ในทางฟิสิกส์ นะครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะฉะนั้น เราสามารถจะพูดได้ว่ากฎข้อที่สองของนิวตันคือการนิยามแรง นะครับ เราบอกว่าถ้าวัตถุมีมวล m เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a เรานิยามว่าแรงที่กระทำกับวัตถุมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ในทางปฏิบัติสิ่งที่เราทำก็คือว่า เรารู้ว่าวัตถุมีมวลเท่าไหร่เราวัดความเร่งได้แล้วเรามีวิธีอีกอันหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่าแรงที่กระทำกับวัตถุมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่แล้วเราจับมาเท่ากัน แล้วเราก็แก้สมการเพื่อ คำนวณความเร็วแล้วก็ตำแหน่งของวัตถุอันนั้นก็คือ วัตถุประสงค์หลักในวิชากลศาสตร์เลยก็คือคำนวณ สมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับและอันนี้ก็คือกฎข้อที่สองของนิวตันสังเกตนะครับว่ากฎข้อที่สองของนิวตันคือนิยามของแรง นะครับในกฎข้อที่หนึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงแรงเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปพูดถึงแรงในกฎข้อที่หนึ่งแบบในที่หลายๆที่พูดอันนั้นมันก็จะกลายเป็น เราพูดถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้ยาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้นิยามก่อนขึ้นมาเลยแล้วก็เอาไปนิยามเป็นกฎซึ่งไม่ใช่วิธีที่ที่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือ กฎข้อที่หนึ่งคือการนิยาม กรอบเฉื่อยก่อน แล้วพอกฎข้อที่สองเราจึงมานิยามแรงโดยบอกว่าวัตถุเมื่อมันมีอันตรกิริยากับสิ่งแวดล้อม เราเรียกว่ามันมีแรงกระทำกับวัตถุ แล้วเรานิยามว่าแรงที่กระทำกับวัตถุคือ เอ็ม เอ นะครับ